สวัสดีกันทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดู เทคนิคการปลูกบวบนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ผมก็มองว่า จุดๆนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะให้หลายๆคนได้มาดูเพื่อที่จะศึกษา แล้วก็เห็นประโยชน์ว่ามันควรที่จะทำแบบไหนยังไงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบวบครับพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ที่ บ้านยางเตี้ยตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นพื้นที่ของคุณแม่มวยโอดงามนะครับท่านได้ เปลี่ยนพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น ที่นานะครับมาทำเกษตรผสมผสานสไตล์ที่เรียกว่าโคกหนองนานะครับ ผมเห็นที่แรกผมก็โอ้ดูเหมือนจะปลูกอะไรไม่น่าจะสวยนะครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวถูกต้องไหมครับ ถัดจากนั้นครับท่านก็ได้มาปลูกนะครับปลูกบวบขุดหลุมแล้วก็ปลูกบวบครับใส่แกลบดำกากมันใส่ปุ๋ยคอกลงไปสวยเลยครับเขียวนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ก็คือนะครับ ค้างบวบครับไม่จำเป็นจะต้องสวยคือหมายความว่าไม่จำเป็นจะต้องสูงนะครับเอาขนาดนี้เลยระดับเข่าครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปดูเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้ท่านได้เห็นว่ามันอยู่ระดับไหนนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องนิดนึงครับ ก็จะไม่สูงมากนะครับประมาณว่าถ้าในกรณีที่พวกบวบพวกอะไรมันขึ้นค้างมาปุ๊บนะครับเวลาเราจะเก็บยอดเราก็สามารถที่จะเก็บเด็ดได้เลยแต่ถ้าในกรณีที่มันออกลูกเราก็สามารถที่จะแบบก้มเก็บเด็ดแบบนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับกับการที่พามาดูเพื่อที่จะให้เกษตรกรหลายๆคนได้เห็นว่าการทำค้างบวบไม่จำเป็นต้องสูงแล้วก็เราก็เก็บยากแต่การทำลักษณะเช่นนี้หมายถึงว่า มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ง่ายเก็บยอดเก็บอะไรแล้วก็มองเห็นแล้วก็สามารถเก็บได้หมดนะครับค้างเป็นแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆไอเดียดีนะครับก็เลยพาทุกคนได้มาดูเพื่อที่จะเป็นข้อมูล ในการที่จะให้หลายๆคนได้ลองนำไปทำกันดูนะครับส่วนแตงโมนะครับเห็นไหมครับ ใครจะไปคิดว่า จะปลูกแตงโมแล้วมันจะมีลูกถ้าในกรณีที่ มันเป็นพื้นที่ที่เรียกว่ามันเป็นแบบดินเหนียวนะครับแต่อย่างที่เห็นครับนี่ แตงโมของท่านนี่ นี่เลย ใช้ฟางคลุมสาเหตุที่ใช้ฟางคลุมเพราะว่าท่านบอกว่ามีกามาท่านก็เลยคลุมไว้นะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของเชือกฟางนะครับเชือกฟางมัดไล่ไปอีกระดับหนึ่งนะครับกาก็จะมองเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนกับ มีกับดักกาก็จะไม่กล้ามานี่ครับ แตงโมเห็นไหมครับท่านขุดหลุมเลยนะครับลงทุนมากเลยนะครับต่อสู้กับสิ่งที่เรียกว่าเป็นดินที่ดินเหมือนจะทำการเกษตรไม่ได้แต่ก็นี่ครับเห็นไหมครับแตงโมท่านนี่ ปลูกไม่เยอะครับพอได้กินนะครับเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วฝั่งด้านนี้เห็นไหมครับ นี่ค้างบวบครับ ก็ใช้ไม้จากที่เรามีอยู่นะครับแต่ว่าหลักก็ต้องใช้แบบแข็งแรงหน่อยนะครับก็จะเป็นเศษหลักทั่วๆไปหรือเราก็ปรับประยุกต์ไปเป็นพวกไม้ไผ่ก็ได้ครับ มาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางครับ เกษตรในรูปแบบที่เรียกว่าโคกหนองนาครับ นอกจากบวบกับแตงโมแล้วก็จะมี ฟักทองด้วยนะครับนี่ท่านได้ปลูกโอ้โห ดูแตงโมของท่านครับนี่ลูก สวยเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะทำได้นี่ครับพามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางครับกับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอยู่ที่ บ้าน ยางเตี้ยตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับคลิปสั้นๆครับคลิปยาวก็รอดูคลิปถัดไปครับผมสวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ โอเคเลยครับค้างบวบครับค้างบวบ